ชานเกมเมอร์
กล่องเหรอ เฮ้ย เอาเปิดแล้ว อ้าว ฟิว อ้าวได้ฟิวเฉยเลย อ้าวดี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 โอเค เฮ้ย หวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เออเออ สวัสดี โซฟี เอ้า โซฟีเอ้ยทำไมโซฟีกูขาดเออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ อันนี้มี map น่าสนใจ จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ดิ เพราะว่าแบบนี้เคยเล่นไปแล้วฮะ มีคนแนะนำเข้ามาอีกนะฮะ บอกว่ามันมีตอนที่สองแล้วนะฮะ ลองเล่นดูหลอนมากๆเลยฮะ รู้สึกว่า part แรกเราเล่นไปนานแล้วนะครับ จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยจะได้ <laughs> ไปเลยฮะ let's go โอเคมาแล้ว part สองนะฮะ ไปกันเลย จำเนื้อเรื่องตอนแรกไม่ค่อยจะได้แล้วฮะ เหมือนกับว่าเราเจอเรื่องหลอนๆในบ้านนะฮะ มีเกี่ยวกับคำสาปนะฮะ แบบนี้นะฮะ
Oh, what, what,
โอเค เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
where am I?
โอเคฮะ เหมือนกับว่าตอนสุดท้ายของ part แรกนะฮะ เราจะตกบันไดมานะฮะ แล้วเราจู่ๆก็มาโผล่ที่นี่เลยนะฮะ โอเค เกิดอะไรขึ้น ทำไมมาโผล่สุสานนะ เอ้า ยังไง <laughs> มันเกี่ยวกับคำสาปนะฮะ แบบนี้ฮะ เหมือนกับว่าภรรยาเราก็เสียไปด้วยนะฮะ เหมือนโดนฆาตกรรมมา แต่ part แรกยังไม่ได้เฉลยอะไรนะครับ แล้วเราก็มาค้นหาทางรอบๆสุสาน อ๋อโอเค ค้นหาทางออกรอบๆสุสาน โอเค
Church.
โบสถ์
Maybe I can find something useful inside.
อ๋อโอเค ต้องหาอะไรมาเปิดแน่เลย
Only I could open.
ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้อะ แล้วอะไรอะ ไปทางไหนอะเฮ้ย โอ้โห กว้างขนาดนี้ โอ้โห part สองกว้างมากเลยอะ มีคนแนะนำมาบอก part นี้หลอนคูณสองเลยอะ จริงวะเนี่ย เฮ้ย หลอนคูณสองเลยเหรอ เดี๋ยวนะ จะออกเฮ้ย ไปทางไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไปทางไหนครับเนี่ย มันกว้างอ่ะ ทำไมจู่ๆเรามาโผล่ที่นี่อ่ะ นี่มันสุสานเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาไปทางไหนต่องงงๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไร อ้าว อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอเค โอเค เราเจอกันไกลฮะ เมื่อกี้ที่โบสถ์ church church <laughs> อ๋อ church คือโบสถ์ โอเค โบสถ์มันมีโซ่กั้นเอาไว้ฮะ เราต้องเอากรรไกรไปตัดฮะ โชว์ ตัดเรียบร้อย โอเค สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โบสถ์เงียบเงียบ <laughs> พี่ มันเงียบไปแล้วเนี่ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ เฮ้ย อะไร อะไรอยู่ตรงกลาง มันมีแท่นตรงนี้ด้วยอ่ะ ทำไมต้องเดิน slow slow อ่ะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะมันมีรอยเลือดอ่ะลายมือรอยเลือดอ่ะ
Is,
เดี๋ยวนะ
is this my
ที่ไดอารี่ของฉันนี่ เฮ้ย มาไงอ่ะ ปึ๊บไฟดับ เอ้ามืดมืดซะงั้น เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเคเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่า ไปให้ไวเลยให้ไว เปิดประตูหน่อยครับเฮ้ยประตูล็อก ช่วยด้วยครับเปิดประตูหน่อยครับ เฮ้ยมันมาไหมอ่ะมันมามันเยอะโอ้โหมันปิดกำแพงได้ด้วย ช่วยด้วยครับเปิดประตูให้หน่อยครับ ช่วยด้วยเฮ้ยเอ้าเสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะ เอ้า เอ๊ะ ไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ยอ๋อสงสัยมันคงจะไปแล้วอยู่ตรงไหนเย้ย อยู่ข้างบนหัวนี่แหละ โอเค คำสาปมรณะ
<sighs>
ฝันร้ายอีกแล้วอ่ะ
Nightmare again.
เฮ้ย
Who's that person?
ฝันประจำอ๋อเราฝันประจำ
It's so familiar, but I can't remember.
โอเคฮะ อ๋อนี่ไงตรงนี้ไง จบ part แรกแล้วเราตกลงมาตรงนี้โอเค
That must be my apartment. I'm being manipulated.
เราต้องขึ้นขึ้นไปใช่ไหม
I need to find a way to break this curse.
ไม่รู้ ไม่รู้ไปทางไหนไปก่อนฮะ โอเคฮะ
Find out what really happened to Sophie.
โอเค
To everyone.
เหมือนเราเจอเบาะแสบางอย่างแล้วอ่ะตอน part แรกอ่ะ โอเค part นี้มา แม่บ้าคลั่ง <laughs> อ๋อตอนที่ไปโบสถ์แล้วก็ทำตัวแปลกๆฮะอ๋อโอเคโอเค อ๋อที่โบสถ์ต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
Now I remember.
เฮ้ยเฮ้ยเทปเทป
Sophie was talking about how her mother suddenly started talking.
เอ๊ะได้ เทปแล้ว
She gave me this note to tell me in case I
เอ๊ะอ๋อโซฟีใช่ใช่แฟนเราชื่อโซ ฟีอะ
need to go to her apartment.
อ๋อต้องไปอพาร์ตเมนต์ของ เธออะ
We've been together.
ต้องไปหาเบาะแสเพิ่มเติมฮะ
Maybe I'll be able to find more clues in her.
โอ้รอบนี้เราจะไปอพาร์ตเมนต์ของโซฟีด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ ไปทางไหนก่อนกลับยังไงก่อนอ๋อนี่ไงนี่ นี่ฮะ เดี๋ยวนะจำได้ว่าไอ เฮ้ยเสียงเพลง
Where's this music coming from?
เพลงมาจากไหนอะ อ๋อตรงนี้จำได้จำได้โอเค มันจะมีที่เล่นเทปอยู่ชั้นเนี้ยฮะโอเค ไปเลยฮะไปเลยฮะว้าบ จำได้ยังจำได้อยู่ความทรงจำนี้ โอเคฮะใครมาเปิดเพลงไว้อะ เฮ้ยอุ้ยโอ้
Wait,
เดี๋ยวนะ
is this not the
เปิดเพลงสองชั้นเลยทีนี้ โอเค เฮ้ยมาเต้นกันเลย ถ้าจะเปิดขนาดนี้เต้นเลยดีกว่า เฮ้ย ทำไมบรรยากาศแปลกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมบรรยากาศแปลกๆอ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก่อนได้ไม่ไม่ เราจะไม่ตายเราจะไม่ตายเฮ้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 ย เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยไฟกระพริบหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
The power went out.
เปิดไฟอ๋อเปิดไฟฉายแล้วโอเค
Before going to Sophie's room.
อุ้ย มืดอีกแล้วอ่ะ เอา เฮ้ยเฮ้ยเสียง เฮ้ยประตูแม่เปิดต้อนรับเลยนะเปิดต้อนรับเลยนะเปิดต้อนรับเลยนะ เดี๋ยวนะไอ้ลงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ห้องใต้ดินนี่ไม่ชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อมันมีฟิวส์ตรงนี้
The fuse is blue.
อ้าวต้องหา ฟิวส์ต้องหา
I need to find some way to replace them.
ฟิวส์แล้ว ชัดเลย <laughs> ต้องหาฟิวส์อุ้ยไฟมันจะดับอ่ะ โอ้โห แล้วฟิวส์อยู่ตรงไหนก่อน โอ้ <laughs> ฟิวส์มันจะอยู่ตรงไหนได้วะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ พื้นที่ตรงนี้ ลองดูตรงเมื่อกี้ตรงที่วางไดอารี่ไว้อะที่เป็นเทปอะเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆไปแล้วเออนี่ไงนี่ไง โอเคฟิวอยู่นี่อ้าวเจอหนึ่งฮะโอเค เจอฟิวหนึ่ง ไปเลยฮะไปเลยฮะ ได้ละ อุ๊ยทำไมมันต้องกระพริบกระพริบตลอดเลยนะ ถ่านจะหมดละ <laughs> เดี๋ยวนะ เงียบเหงาเหลือเกิน เฮ้ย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 โซฟีนั่นเธอใช่ไหม โซฟี อยู่โอเคเออ เอาหาย เฮ้ย เฮ้ยโซฟีหายโอ้ โอ้มันมีมานั่งตรงนี้ด้วยโอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้เฮ้ยโอ้โห โอ้แทบแตก ขนลุกเลยโอ้โห อะไรเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลยโอ้โหเปิดได้ไหมโอเค เอ้า
The fuse is blue.
โอ้ต้อง ใช้อีกอันนึงเหรอโอ้เอาต้องมีสองอันอีก
I need to find some way to replace them.
โอ้มันจะโผล่มาอีกไหมอะโซฟี โซฟีแบบกระชับ <laughs> ไม่กระชับอะไรเงี้ย โอ้ พุ่งใส่หน้าเลย อยู่นะจะมาอีกไหมอะโซฟีอย่านะเฮ้ย พูดถึงก็มาปั๊บพูดมับก็มาปุ๊บโอ้โห เฮ้ยไอ้นี่มีหน้าคนเนี่ยโอ้โห โอ้ part สองยังหลอนอะโอ้หลอนแบบ non-stop เลยอะเดี๋ยวนะ โหดเกินเดี๋ยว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  โอ้ part สองโหดอะ โอ้อ๋อแต่มันใช้บรรยากาศเดิมอะเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงอะไรอะ นี่คืออะไร อ๋อโอเค อ๋อดึงลงไป อะไรอะคืออะไรอะ กล่องเหรอ เฮ้ยเอาเปิดแล้ว อ้าวฟิวอ้าวได้ฟิวเฉยเลยอ้าวดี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 โอเคเฮ้ยหวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เออเออสวัสดีโซฟีเอ้าโซฟีเอ้ยจะมาโซฟีกูกัดเออโจ โอ้โห part นี้ยังโหดอ่ะ โอ้โห โอ้ non-stop โอ้โซฟีอย่างดุอ่ะ part เนี้ยบอกเลย โซฟีไปกินอะไรมาโซฟีดุเกินไปนะ โอ้แล้วต้องลงตรงนี้แล้วอ่ะมันจะโผล่อีกไหมอ่ะโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้อย่างมืดอ่ะเดี๋ยวต้องรีบเปิดไฟกัน โซฟีโซฟี feel หลอนเกินละเอ้ยรีบเปิดรีบเปิด โอเคเปิดไฟแล้ว รีบขึ้นอ่ะอยู่นานไม่ดีอะ ต้องรีบขึ้นละ โอ้ย โอ้โหเฮ้ยจะโอ้โห หัวใจจะวาย โอ้โหคูณสองเลยอะหลอนคูณสองเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหใส่ฟิวแล้วไงต่ออะ เอาแล้วไงอะไปทางไหนต่อก่อนเดี๋ยว งงทางกันเนี่ย จะมีอะไรอยู่ไหมอะโอ้ยโคตรหลอนอะ part เนี้ยหลอนจริงหลอนจริงโอ้โหขอบคุณคนแนะนำครับ โอ้ย เฮ้ยมันหลอนเกินอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนต่อ เดี๋ยวนะ ห้องอ๋อมันไม่มีอะไรแล้วว่ะนี่ห้องเก่าเราอะ อุ้ยเสียงเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรเขาบอกว่าให้เราไปอพาร์ตเมนต์ของโซฟีอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงทางออกโอเคโอเค ไปเลยฮะ yeah let's go โอ้โหโคตรหลอนอ่ะแบบเนี้ย โอเคมาแล้วฮะ อ๋อนี่แหละอพาร์ตเมนต์โซฟีเหรอโอ้ประตูสีแดงด้วยโอ้โห สร้างอพาร์ตเมนต์ประตูสีแดงอย่างเท่อะ
Apartment.
อุ้ยทำไมประตูเปิดไว้อ่ะอุ๊
Did anyone else come in before me?
อะไรอ่ะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับสวัสดีครับอุ๊เอาประตูล็อกเอง เอาเฮ้ย เฮ้ยโซฟีนั่นใครอ่ะ โซฟีผมเองครับ อย่าทำร้ายผมนะครับ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหมอยู่ไหมไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะสวัสดี ครับอ้าว
I've been in her apartment.
ไม่มีใครเลย
Also, what is this feeling?
เอ้า
I feel like someone is constantly
โอ้อะไรอ่ะ โซฟีสวัสดีครับ โอ้อุ้ยทำไมรูปเป็นหัวกะโหลกอ่ะโอ้ยปวดปวดหัว เออ
Not again.
เออไม่นะ ไปไปเออขยับกันขยับกัน ปิดประตูก่อนจะได้นอนหลับสบายสบาย <laughs> ปิดประตูก่อน เออเอ้ยเอ้ยอ๋อมันกดปิดประตูได้ปะเอาไม่ได้เว้ยเอาเอาโอ้วิ่งวิ่ง วิ่งซะก่อนเออเออเออหัวทิ่มฮะ เออเอาสรุปซะงั้นอะ เอาเฮ้ย อุ๊ มาโผล่ที่ไหนอะ เอ้าเราเอ้าโผล่ที่เดิม ใช่ปะ เอ้าเอ้าโผล่ที่เดิมเอ้า <laughs> achievement achievement พุ่ง
Why am I back here?
เอ้าใช่ทำไมเรากลับมาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What is going on?
เกิดอะไรอ่ะอุ้ยโซฟี โซฟีนั่นเธอใช่ไหม โซฟีอะอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะทำไม เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เอ้า เอ้า เฮ้ยเฮ้ยหายตัวได้ ไม่ใช่แล้ว ท่าไม่ดีแล้ว <laughs> ท่าไม่ดีแล้ว
What?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What happened here?
สำรวจอาชญากรรมเหรอ
Oh God.
อุ้ย ตรงนี้ โอ้โห มีเลือดด้วย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ เอ้า เอ้า อันนี้คืออะไร ให้ทำอะไรอ่ะ สำรวจอาชญากรรมคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
What could this clue be linked to?
เออเอา เคล็ดลับการเชื่อมโยง คือไงอ่ะ เอออ๋อ
Let's sum it up.
ให้เรา อ๋อ มันมี คนเข้ามาทางหน้าต่าง
Someone must have been here for a murder. The problem is that
โอ้ ไอ้ฆาตกรมันเข้ามาทาง หน้าต่างฮะ
pretty high up, which means a normal human being would not be able to climb this ladder.
เป็นเส้นทาง ของมันฮะ เราสืบคดี อ๋อ อุ้ย
Which leaves us that whoever died here
part นี้ ดีอ่ะ มีสืบสวนสอบสวนด้วย เขาท่า
wasn't a normal human being.
โอเคเลยเนี่ย
This place is also a huge mess.
ใช้ได้เลยอ่ะ
Sophie must have tried defending herself, but it looks like she was beat up.
โอ้ มีตรงนี้ โอ เค
Where could this clue be linked to?
มันมีร่องรอยฮะ โอเค แล้วนี่อะไรอ่ะ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ ซูมดู ฮะซูมดูฮะ
What could this clue be linked to?
แล้วตรงนี้มีอะไรอ่ะ body เหรอ ศพเหรอ โอเค อะไรอ่ะ
The blood leads to where her body was found,
อ๋อ พบศพของเธอฮะ
and
มันมีรอยเลือดฮะ แล้วมีการ
tried to hide
อ๋อมันมีการลาก
somewhere, but it looks like it was too late.
พระเจ้า ไม่อยากจะจินตนาการเลยฮะ
God, I can't imagine how terrified she must have been.
สาบานเลยจะจับคน
I swear I'll catch whoever did this to you.
ที่ฆ่าเธอให้ ได้อะ โอ้
Her body. Oh God,
โอ้พระเจ้า
my beautiful girl.
คนสวยของฉัน
I can't imagine how terrified you must have been.
โอ้โห มีคน มีคนฆ่าฮะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เอา ใครมาเคาะ
What was that?
ใครมา
Is someone coming?
ฉันต้องไปซ่อน เอ้า ทำไมต้องไป ซ่อนล่ะเฮ้ย
I better hide.
ซ่อนตรงไหนก่อน <laughs> เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค ต้องซ่อน ต้องซ่อน โอเค เฮ้ย อะไร เฮ้ย เสียง เสียง เฮ้ย ใครอ่ะ ใครอ่ะ ฆาตกรเหรอ อุ้ย มีฆาตกรด้วยอ่ะ เอามันยังอยู่เหรอ เฮ้ย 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 มันมาแอบดู อุ้ย โถ ตกใจ <laughs> ตกใจ ออกไปเหรอ ออกไปไหนอะ ออกเหรอ โอ้ย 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 อะไรอะ โอ้โห พุ่งแบบไม่มีฟิสิกส์เลย ไม่มีหลักฟิสิกส์ พุ่งแล้วเด้งกลับแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค โอ้โห
What happened?
ทำไมทางเดินมันยาวๆอ่ะ
Why is the hallway long?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What is going on?
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ทำไมมันทำท่าประหลาด เฮ้ย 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 ไอ้ไหวเลยต้องรีบ อะไรอ่ะ โอ้ไอ้ไหวแล้ววิ่งอ่ะ ไม่รู้ มันบอกให้วิ่งเราก็วิ่งอ่ะตอนนี้ ไม่รู้แล้ววิ่งอย่างเดียวอ่ะตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วยาวๆเลยฮะไปเลยแล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่หันหลังแล้วมองแล้วไปแล้ววิ่งให้ไหวแล้วให้ไหวเลยเร็ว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 เอ้ยจะโอ้รอดโอเค อุ้ยได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังไวๆอ่ะ อุ๊ย เอ้า อะไรอ่ะ เราไปชั้นไหนเอาเปิดประตูแล้วโอเคน่าจะไปชั้นใหม่แล้ว โอเค
Am I back?
เอ้ากลับมาอีกแล้วเหรอ
What happened?
ชั้นเดิม
Was I supposed to die?
วนลูปเหรอ เอ้า อะไรอ่ะกลับมาชั้นเดิมเนี่ยนะ เอ้า ที่เดิมเลย จะเจอไอ้ตัวนั้นอีกไหมอ่ะฆาตกรอ่ะ เฮ้ยอะไรเงาเงาตกใจตกใจเงาตัวเองคือฮะ เฮ้ยเอาอ๋อตรงนี้มีมี
This note in the tape?
มีข้อความอะโอเค
What was it for?
โอ้เขาแฟนเราส่งถึงเราฮะ บอกถ้าได้อ่านสิ่งนี้เธออาจจะหายตัวไปหรือเสียชีวิตแล้วฮะอ๋อโอเค พูดถึงเกี่ยวกับโบสถ์ด้วยฮะ ว่ามีเหตุการณ์ประหลาดๆด้วยฮะ ไอ้โบสถ์ที่อยู่ในป่านั่นเอง เฮ้ยโบสถ์นี้มันต้องทำอะไรแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
A graveyard with a church in the woods?
เฮ้ยมีเทปอ้าวได้เทปแล้วได้เทปแล้วโอเคสุสาน
All this.
ที่มีโบสถ์อยู่ในป่านั่นเห รอ
She's the one who killed everyone!
ทุกคนต้องฆ่าเธอ
Even my parents!
อ๋อโอเค และส่งคำสาปมาให้ฉัน
And to me. What is her purpose?
อ๋อคำสาปมันส่งต่อมาให้เราเหรอ
To stop her now!
ฉันต้องหยุด
There is one question that still bothers me, though.
ฉันต้องหยุด มัน
Was my accident really an accident? Or was there also
อ๋อเราสงสัยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นจริงๆหรือเปล่า
plan? Were they hallucinations? Was it all her fault?
หรือว่ามันเป็นแผนของเธอหรือเป็นภาพหลอน
I've got to put an end to this as soon as possible.
โอ้ เป็นความผิดของ เธอ
Only this tape can be handy.
ไม่ยุติธรรมเลย
I gotta go back fast.
โอ้เอาก็คือไปได้เลยเหรอหรือยังไง เอาอะไรอ่ะเอาออกให้ออกง่ายๆเลยเหรอโอ้ง่ายเว้ยเอ้ยแต่นั่นไงว่าแล้วไม่ได้ออกง่ายๆหรอก
Gotta be kidding me. Get out of here fast.
ว่าแล้ว ต้องมีอะไร มีอะไรอันนี้อะไรอ่ะ ที่ห้องน้ำมีอะไรไหมอ๋อห้องน้ำไม่มีอะไร โอเค อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เออเออหน้าต่างเปิดได้สวัสดีครับมีใครอยู่นี่ไหมอุ้ยหน้าต่างเปิดได้ เฮ้ยไฟกระพริบ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไฟกระพริบอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้มีคำว่าบาปอย่างนี้ด้วยอ่ะซิน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโต๊ะลอยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยโต๊ะลอย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยมันร่วงมันร่วงมันร่วงเฮ้ยโต๊ะไม่ถูกมันร่วงอ่ะ โอ้โห โอ้ เลยอ่ะเฮ้ยเสียงเสียงโอ้ยหน้าต่างเปิดเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยขนโอ้ย ปลายหล่นใหญ่แล้ว <laughs> ปลายหล่นใหญ่แล้ว อะไรอ่ะ มีคำว่าซินตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ยตกใจโอ้โห ตื่นตลอดเลยไอ้นี่พุ่งไป
There is only one
ใจหายวับ
and there is only one solution.
โอเคอ๋อต้องพังประตูโอเคโอเค มีตรงนี้ด้วยเหรอวะ โอ้โห หลอนคูณสองเลยอะ part เนี้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยอาจอชนเข้าไป ประตูพังยากเหลือเกินนะ เอาครั้งที่สามโอ้ถอยไกลกว่าเดิม <laughs> ชนเข้าไปโอเค โอเคโอ้โหเบรกไม่อยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยมันลากมันลากโซฟี ฆาตกรมันลากโซฟีไปอ่ะเฮ้ยมันหายตัวมันไปอ๋อเป็นวิญญาณทั้งคู่เหรอความทรงจำเหรอ กลับไปที่บ้านโอเคกลับไปที่บ้านนะไม่อยู่แล้ว <laughs> เราได้เทปหนึ่งอันแล้วโอเคกลับไปที่บ้านนะ โอเค โอ้ part นี้ดีอ่ะ ใช้ได้อ่ะเรากลับมาแล้วเรากลับมาที่บ้านแล้ว โอเค เราเอาเทปไปฟังละเหมือนเดิมอะโอเคโอ้จะมีใครนั่งอยู่ มีโซฟีนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยตอนนั้นอะ ยังหลอนน่ะ โอเค เลยฮะโอ เค
Please be the correct tape.
หวังว่าจะถูกนะเทปอันเนี้ย อ๋อมีเทปแบบว่า เราสืบจากเทปได้ฮะฟังอย่าง รอบคอบ
A curse from one soul, two must make a
อ๋อวิธีการยกเลิกคำสาปอะ
life the other. The curse
และคำมั่นสัญญา
That's the only way a curse can be broken forever.
โอเค อ๋อเราจะรู้วิธีการทำลายคำสาปแล้ว
Follow my instructions carefully and thoroughly.
โอเค พอเทปนี้มันจะแนะนำฮะมันจะให้เราเก็บเทปไปเรื่อยๆฮะ
Wrong have pretty severe consequences.
โอเคแล้วเราจะรู้วิธี ถอนคำสาปเนี่ยฮะ
To double just in case. To achieve that,
เหมือนครั้งนี้จะต้องแบบว่าพิจารณาให้ดีด้วย ฮะเป็นพิธีกรรม
the ritual has to be in a dark, quiet place.
ที่ โอเค
You will also need to bring a few things with
เราต้องทำอย่างรอบคอบอ่ะ
work. First things first, grab a small
เออเออเอาอะไร
item from the person that cursed you.
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทป เอาทำไมเทปลอยอ่ะ เฮ้ย เอ้าตัวช่วยเดียวที่เรามีพังแล้วอ่ะ เฮ้ยประตูเปิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ากำลังจะแก้คำสาปได้โอ้ยมันพังไปแล้วอ่ะโอ้ยเฮ้ยฆาตกรมันมานี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอ้าเฮ้ยจบโอ้โห to be continue โอ้โห achievement ขึ้น โอ้ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยต้องรอ part ต่อไปเหรอเนี่ย โอ้สนุกอ่ะ โอ้ใช้ได้เลยนะ โอ้ โอเคฮะโอ้โห part นี้อย่างหลอนอ่ะหลอนคูณสองเลยฮะทำดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะโอ้โหแบบนี้ถือว่าใช้ได้ฮะสร้างใช้ได้ฮะใส่ใจฮะหลอนแล้วก็ jump scare อย่างโหด part สองใช้ได้เลยฮะขอบคุณที่คนที่มาแนะนำด้วยนะฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะฮะใครอยากมาทดสอบความหลอนด้วยตัวเองนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายโอ้โหหลอนจัดเลย
ชานเกมเมอร์